ชีวิตพลิกจากนักร้องสู่ตลกดังผู้สร้างหม่ำ จ๊กมก เปิดบ้านแดนบุรีรัมย์ วัย 77 ปี ทำใจอยู่ไม่ได้คิดลาไปตามภรรยา ครูแดนเข้าวงการตั้งแต่อายุ 17 เลยเหรอ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง จบการศึกษาใหม่ๆในตอนนั้นอยู่ราวๆชั้นมัธยม6 เรียนเสร็จก็ปลูกข้าวก็ค่อนข้างจะลำบาก ทีนี้ต้องการมาเป็นนักร้องเพราะใจเราชอบ เพราะอะไรต้องการเป็นนักร้อง จริงๆฝึกหัดร้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ร้องหน้าห้องเรียนบ้าง พอเข้าโรงเรียนการช่างเริ่มมัธยม1 ทางโรงเรียนก็มีสอนดนตรี เราเลยเรียนดนตรีไปในตัวด้วย ครูมีความใฝ่ฝันต้องการเป็นนักร้องแต่ทางบ้านไม่ต้องการให้เป็น ใช่ สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขากล่าวว่าเต้นกินรำกิน เขาไม่ชอบ เขาก็ถามว่าจะเอาตัวรอดหรอ เต้นกินรำกิน เขาให้ทำไร่ทำนาอย่างเดียว แต่ใจเรามันถูกใจเพราะว่าฝึกหัดดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ต้องการเป็นนักร้องให้ได้ พอดีไปอ่านหนังสือเพลงพบว่าเขารับสมัครนักร้อง ต้องการจะมาร้องเพลง ขอตังค์พ่อแม่ก็ไม่ให้เพราะเขาไม่ชอบ เลยไปขอพี่ชายเขาให้มา100เลยมาเลย ครูแดนตั้งชื่อให้พี่หม่ำด้วย เป็นพี่หม่ำ จ๊กมก ตอนนั้นมองเห็นอะไรในตัวพี่หม่ำ ตอนนั้นเทพโพงามเขาหาตลกก็มีมาสมัครกันมาก ใครเล่นได้อยู่ได้ แต่ที่มาสมัครก็เยอะ เดือนหนึ่งถ้าหากว่าไม่เข้าตาเขาก็ให้ออก เทวดาเขาค่อนข้างจะเป็นคนหงุดหงิดง่าย แล้วหม่ำมาต่อจากนั้นเพื่อนเลย เขามาสมัครก็อยู่ได้ พอใกล้จะครบเดือนเขาก็จะเดินออกแล้ว ที่เรียกหม่ำ จ๊กมก เนื่องจากว่าแต่ก่อนเขาไม่มีรถยนต์ แล้วเขามานั่งรถยนต์ผม แล้วเขานั่งคอยแบบซกมก ก็เลยเป็นหม่ำ จ๊กมก สิ่งหนึ่งที่รักมากมายคือภรรยา เราอยู่ร่วมกันมา 50 ปีได้ เสียใจที่สุดนอกจากพ่อแม่ก็เขาละ เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่หมอนมีใบเดียว มุ้งก็ไม่มี นักร้องมันจนมาก เรานอนหนุนหมอนแล้วให้เขานอนหนุนแขนเรา ตั้งแต่เขาล้มวันนั้น คือวันเกิดเสรีรุ่งสว่างพอดี เรานอนร้องไห้คนเดียวไหม เคยมีเขาแล้วไม่มี บ้านก็ว่าง ลูกๆก็แยกไปทำงานหมด เหลือเราคนเดียว ยังดีที่ได้ลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงเรา ยังดีที่ได้ลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงเรา นึกถึงมาก เพราะเขาเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะอยู่จะรักกันไปกระทั่งจากไป ก็จากไปจริงๆ พอเขาจากไปไม่เท่าไหร่ผมก็มาป่วยเลย ผมก็เป็นเหมือนเขา